ก็สวัสดีนะทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา reaction แปลไทยคลิปช่อง Oddity นะครับโดยจะพูดถึงตัวประหลาดอีกชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดในอเมริกาเหนือ มีความฉลาดในการหลอกล่อเหยื่อ เพื่อจับกินทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยม โลกนี้ยังคงมีเรื่องแปลกประหลาดที่ยังอธิบายไม่ได้อีกมากมาย เรียกกันว่า cryptids ในอเมริกาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายของตัวประหลาดบิ๊กฟุตหรือสิ่งมีชีวิตที่ขายาวน่ากลัว ซึ่งถูกตัดต่อเป็นวิดีโอโดยคนบางกลุ่ม คุณจะไม่พบกับหลักฐานที่แท้จริงของมันได้เลย ในบางครั้งเราอาจจะพบภาพแปลกๆที่จะไม่สนใจก็คงจะไม่ได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะทำให้ถึงแก่ความตายได้ นี่คือภาพที่รู้จักกันในชื่อหนอนสะพาน ซึ่งถ่ายได้โดยช่างภาพโทมัส เพียร์ซิง ไม่นานก่อนที่เขาจะหายตัวไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า เพียร์ซิงช่างภาพสัตว์ป่ามืออาชีพจากวารสารธรรมชาติในท้องถิ่น เขาได้รับหน้าที่ให้ถ่ายภาพนกล่าเหยื่อ ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณชานเมืองเพื่อเขียนบทความ จังหวะนั้นเองที่เขาเห็นมันซุ่มอยู่ในความมืดใต้สะพานใกล้ๆ ซึ่งอยู่ใต้รางรถไฟที่เก่าโดยไม่ได้ใช้งานนานมากแล้ว เขาคงไม่มีโอกาสได้เห็นสิ่งมีชีวิตนี้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะโคมไฟข้างๆ ซึ่งส่องสว่างเห็นผิวหนังที่ซีด มันซ่อนตัวอยู่ในทางลอด และร่างกายของมันถูกบดบังในความมืดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนหน้ามีรูเล็กๆสองรู ส่วนรูที่สามน่าจะเป็นใบหน้าบูดบึ้ง มันหลบในความมืด เหมือนรออะไรบางอย่าง เพียร์ซิงโชคดีมากที่ได้เคยถ่ายภาพใต้น้ำให้กับ National Geographic เมื่อ สองสาม ปีก่อน และสิ่งที่ทำให้เขานึกถึงนั่นคือปลาไหลยักษ์มอเร่มฤตยูที่เขาเคยเห็นในทะเล นักล่าซุ่มโจมตีรอเหยื่อในอ่าว เพื่อเขมือบโดยประสบการณ์ในการถ่ายภาพนกทำให้เพียร์ซิงสามารถถ่ายภาพมันได้อย่างรวดเร็ว เขาจึงมีโอกาสในการถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตก่อนที่มันจะหายไปในความมืด เขาได้รูปถ่ายแล้ว และมันจะเป็นตำนาน แต่โทมัสเพียร์ซิงก็ไม่รู้ว่าเขาก็จะกลายเป็นช่างภาพที่ถูกบันทึกไว้ในตำนานเช่นกัน โทมัสกลับบ้านและบันทึกภาพลงในฮาร์ดดิสก์ โทมัสมีหลักฐานว่ามีตัวประหลาดตัวนี้อยู่ แต่เขาก็อยากจะศึกษาข้อมูลของมันเพิ่มเติม ช่างภาพที่ชอบศึกษาธรรมชาติย่อมต้องอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดา เขากลับไปที่ตำแหน่งเดิม แต่กลับไม่พบเห็นอะไรเลย หรือบางทีมันอาจจะมาในเวลากลางคืน โทมัสจะกลับมาในตอนกลางคืนเพื่อดูอีกครั้ง แต่เมื่อกลับมาในตอนเย็นก็ไม่มีอะไรอยู่ ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตนั้นได้ย้ายจากที่นี่ไปยังที่อื่นแล้ว ขณะที่เขากำลังจะเดินก็ได้สบตาเห็นบางสิ่ง ทุ่งใกล้ๆล้อมรอบด้วยหญ้าและวัชพืช ซึ่งเป็นบ้านร้าง มองแล้วรู้สึกมืดมนไร้สิ่งมีชีวิตอยู่ อาจจะมีอะไรอยู่ในอาคารก็เป็นได้ สิ่งที่พอจะรู้นั่นคือบันทึกของเพียร์ซิ่งก่อนที่จะโชคร้ายหายไปในบ้านร้าง การสังเกตการณ์ของเขาสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน หลังจากกลับไปสำรวจบ้านอีกครั้ง แต่บันทึกนี้จะเป็นสิ่งสำคัญในการตามหาภายหลัง เพียร์ซิ่งเข้ามาในบ้าน ถือกล้องในมือ เขาค่อยๆเข้าไปในบ้านผ่านด้านหน้า ซึ่งมันพังไปบางส่วนข้างในนั้นมันมืดสนิท ดังนั้นเพียร์ซิ่งจึงเปิดไฟบนกล้องของตน ถลำลึกเข้าข้างใน โทมัสเพียร์ซิ่งมั่นใจว่ามันต้องอยู่ในนี้ สัมผัสได้ถึงชีวิตรอบตัว นั่นคือตอนที่เขาได้ยินบางสิ่ง สับไปมาบนพื้นที่ใกล้เท้า โทมัสมองลงมา เห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นท่อเนื้อสีเทาหนาๆเลื้อยอยู่รอบขอบประตู คล้ายงวงช้างสีซีด เหมือนกับเห็นตัวที่น้อยกว่าคืนก่อน หรือนี่คือตัวแรกเกิดเหรอ เวอร์ชั่นที่เล็กกว่านี้เหรอ โทมัสไม่เคยเห็นมาก่อน อาจจะเป็นสัตว์ที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนก็ได้ ในหัวของเขามีแต่คำถามเต็มไปหมด มันคือการค้นพบในรอบหลายร้อยปี สิ่งที่ดูเหมือนจะท้าทายมันสมองของมนุษยชาติ จู่ๆก็มีเสียงแหลมที่น่ากลัว ดังก้องไปทั่วอาคารรอบตัวเขา ฟังดูคล้ายมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ ทันใดนั้นก็มีเสียงสับไปมาที่พื้นด้านหลังเขา แต่เป็นเสียงที่หนักแน่นขึ้น เหมือนลากไปทั่วพื้น โทมัสเพียร์ซิ่งหมุนรอบตัวเพื่อดูว่ามีอะไรเข้าใกล้ไหม และเขาก็กรีดร้อง ในช่วงเวลาสุดท้ายโทมัสสามารถจับภาพสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะพุ่งเข้ามา และนั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายของเขา ต่อมาระหว่างที่ค้นพบศพของโทมัสเพียร์ซิ่ง กล้องของเขาก็ถูกค้นพบในกองมูลกรดขนาดใหญ่ในบ้านร้าง ร่องรอยเดียวที่เหลืออยู่ของโทมัสเพียร์ซิ่งคือเศษเนื้อที่พบในมูล และมันตรงกับ ดี เอ็น เอ ของเขา จึงสันนิษฐานว่าเขาตายแล้ว เขาทิ้งภาพสุดท้ายที่ถ่ายได้ก่อนตาย ความรู้เกี่ยวกับหนอนสะพานในสายพันธุ์คริปโตซูโลจิคอลได้ก้าวหน้าอย่างมาก โดยผู้เสียสละอย่างโทมัสเพียร์ซิ่ง ข้อสันนิษฐานคร่าวๆของเขาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนั้นถูกต้องแล้ว พวกมันคือสายพันธุ์นักล่าที่ซุ่มโจมตี อาหารหลักๆของมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดที่เข้าใกล้รังมากเกินไป รังเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในสะพานและทางลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรังที่อยู่นอกศูนย์กลางประชากรหลัก เพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจมากเกินไป แต่ก็ยังพอมีเหยื่อหลงมาอยู่บ้าง เช่นเดียวกับแมงมุมประตูกล หนอนสะพานก็รอคอยการมาของเหยื่อ ที่หลงทางเพื่อเข้าจู่โจม บางครั้งก็ลากเข้าไปกินในถ้ำของมันเอง หนอนสะพานมีการดัดแปลงทางชีวภาพที่ไม่เหมือนใคร โดยบ่งชี้ว่ามนุษย์คือแหล่งอาหารชั้นดีของมันเลยล่ะ เช่นเดียวกับเหยื่อล่อเรืองแสงของ Anglerfish ใต้ทะเลลึกที่ล่อเหยื่อให้มาอยู่ในระยะที่เหมาะสม หนอนสะพานได้พัฒนาส่วนที่คลุมศีรษะของพวกมัน รู้จักในชื่อ Frail Face ใบหน้าปลอมนี้ทำมาจากผิวขี้ผึ้งสีขาว ซึ่งปกคลุมร่างกายส่วนใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่โทมัสเพียร์ซิ่งพบคือหนอนสะพาน หนอนสะพานวัยแรกรุ่น ซึ่งมีหน้าปลอมที่ชัดเจน เมื่อหนอนสะพานอยู่ในวัยทารก ใบหน้าของมันยังคงไม่มีอะไรปิดไว้ ในขณะที่หนอนสะพานเริ่มโตขึ้น ใบหน้าของพวกมันจะชัดเจนยิ่งขึ้น และเริ่มจะเป็นนักล่าที่อันตราย ใบหน้าปลอมนี้ใบหน้าเกือบจะเหมือนมนุษย์ถ้าสีผิวไม่ผิดธรรมชาติ และแปลกประหลาด ซึ่งมันมีหน้าจริงซ่อนอยู่ โดยทั่วไปหนอนสะพานจะเปิดเผยเมื่อมันหิว ในแง่ของโครงสร้างกระดูก ใบหน้าจริงของหนอนสะพานคล้ายกับกะโหลกศีรษะของมนุษย์อย่างชัดเจนจนมันน่าขนลุก ซึ่งปกคลุมไปด้วยสิ่งที่เป็นเนื้อในมากกว่าผิวหนัง หนอนสะพานเมื่อโตเต็มวัยจะมีเขี้ยว สามสิบหก เขี้ยว สามารถจะฉีกและกินเหยื่อได้ เมื่อพูดถึงขนาดหนอนสะพานที่โตแล้วบางตัว จะสามารถยาวได้มากกว่านั้นจนน่าตกใจ ทำให้มันถูกนับเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่เรียกกันว่าเดอะไจแอนท์ หนอนสะพานที่โตเต็มวัยสามารถมีขนาดเท่ากับรถไฟขบวนเล็ก และด้วยความสามารถทางกายภาพที่เหนือกว่าเหยื่อเกือบทุกชนิด จึงสามารถจู่โจมได้อย่างคล่องแคล่ว โดยบางตัวอาจจะวิ่งขึ้นบนไฮเวย์ในเวลากลางคืน โดยส่วนใหญ่หนอนสะพานจะฉลาดพอที่จะหลีกเลี่ยงกลุ่มมนุษย์จำนวนมาก หรือสถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่าน และเลือกที่จะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวๆในที่รกร้างมากกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัย เพียงแค่หลีกเลี่ยงสะพานและทางลอด แม้ว่าสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดได้ แต่ก็ไม่ได้รับประกันความปลอดภัยเท่าไหร่นัก ตามคำกล่าวของเทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องราวหนอนสะพานบอกว่า เมื่ออาหารขาดแคลนมันจะย้ายจากถิ่นเดิมในทันที เพื่อค้นหาแหล่งอาหารใหม่ แหล่งอาหารที่มีคุณอยู่ด้วยนะนะ เพื่อลดโอกาสในการเจอมันควรออกจากที่มืดและโดดเดี่ยว
Bridgeworm encounter.
คุณมีแนวโน้มที่จะเจอหนอนสะพานวัยแรกรุ่น ซึ่งอยู่ห่างจากรังเพียงเล็กน้อย
Bridgeworms further away from the nest.
ตามรายงานระบุว่าหนอนสะพานที่โตเต็มวัยจะเกาะติดกับแหล่งที่อยู่ของพวกมัน ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับการผสมพันธุ์ของหนอนสะพาน ดังนั้นจึงไม่ทราบว่ามันมีจำนวนเกิดไวแค่ไหน เนื่องจากตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่ถูกค้นพบในสถานที่ต่างๆมากมาย จึงสรุปว่ายังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะ เช่น Siren Head สามารถรับชมคลิป Siren Head ที่มุมขวาบนกันได้เลยครับผม จบการบันทึกเทป